สวัสดีครับ วันนี้มีไก่พร้อมไล่อันนะครับ มา แบ่งให้ทุกคนนะครับ ตัวนี้พร้อมไล่อันนะครับนี่ครับ สำหรับใครที่ชอบไก่ลอยโตนะครับ ตัวนี้สองกิโลเจ็ดนะครับ ตัวนี้สองกิโลเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดพร้อมไล่อันนะครับนี่ครับ ปีใหม่นี้นะครับ สิ้นปีนี้ใครอยากได้ไปเล่นนะครับ ผมแนะนำเลยครับตัวนี้นะครับ เป็นไก่แข้งหน้านะครับ แข้งหน้าแบบโยนโยนนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ที่อัดแข้งหน้าแรงมากนะครับ นี่ครับ เป็นไก่เดินเตะนะครับ นี่ครับ ใครที่ชอบนะครับ ไก่สไตล์นี้นะครับ แล้วอยาก จะเอาไปปั้น เอาไปเลี้ยง ตอนสิ้นปีนี้นะครับ แนะนำเลยครับ ตัวนี้ ไล่อันนะครับ ตัวนี้ไม่เกินสามอันนะครับ นี่ครับ ใครอยากได้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เกินสามอันครับ นี่ครับ นี่ครับ พร้อมสิ้นปีนี้นะครับ พร้อมไล่อันสิ้นปีนี้นะครับ เอาไปลงนวมอีก ครั้งเดียวนะครับ ตัวนี้ สิ้นปีนี้ไล่อันได้เลยนะครับ สองกิโลเจ็ดนะครับ ที่ไหนมีรอยโตๆเล่นนะครับ ผมแนะนำเลยครับ เอาไปเล่นได้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นไก่อายุดีนะครับ อายุประมาณ สิบเอ็ดเดือนนะครับสิบอายุสิบเข้าสิบเอ็ดเดือนนะครับ ตัวนี้นี่ครับ